สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดี วันเสาร์ครับ วันนี้พามาชมรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มือสองของแทร่นะครับของแทร่ มือสองของแทร่ 5050D เจ้าเทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ ราคารถใหม่นี่ ก็อยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆนะครับรวมดอกเบี้ยก็ตกไปล้าน วันนี้มาขายถูกๆครับ จอห์นเดียร์ 5050D เทอร์โบคันนี้ เปิดราคาที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาท หาราคานี้ มาหาที่ชัยรุ่งเรืองยนต์333นะครับผู้จำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ศรีสะเกษนะครับ สำหรับ 50 แรง มือสองคันนี้ ลูกค้าเก่าซื้อรถใหม่ไปนะครับมาตีแรก รถ จอห์นเดียร์คันใหม่ไปใช้งาน เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ เมื่อกี้ลองวอร์มเครื่องมา จริงๆเลย ดูกันชัดๆส่องกันเห็นๆเลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนผานให้ใหม่เลยนะครับ นี่ได้ผานใหม่เลย6 ใบ 7 ใบกับผาน ขี้เมานะครับ เทอร์โบชาร์เจอร์ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ โอเคครับสำหรับ50เทอร์โบคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ สั่งซื้อสั่งจองมาได้เลยนะครับราคาขายเพียง 390,000 บาท รับไปเลยอุปกรณ์2ชิ้นครับ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจต้องการรถใหม่ครับจอห์นเดียร์ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนนั้น 6B นะครับ95แรง ข้างหลังก็จะเป็น 5040D รุ่นยอดนิยม ก็จะมี 3028EN นะครับรถเล็กครับ แล้วก็ 5050E นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝาก50แรงเทอร์โบ 390,000 บาทนะครับ สั่งซื้อสั่งจอง 092-782-9680 ครับผมประวิช บุญล้ำยินดี